เราเคยเห็นคนที่ถูกหวยแล้วก็รวยข้ามคืน ถูกรางวัลที่1ไม่ว่าจะ1ใบ2ใบหรือ3ใบหรือถูกเป็น10ใบก็ดีทั้งนั้น แล้วเราก็เคยสงสัยและอยากรู้ว่าเขาเหล่านั้นมีลางสังหรณ์อะไรก่อนไหมก่อนที่จะถูกหวย สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆกันในวันนี้ ขอฝากท่านทั้งหลายกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโบราณท่านว่าด้วยนะคะ คนจะรวยช่วยไม่ได้ คนที่จะรวยก็รวยได้เพียงข้ามคืน วันนี้อาจจะเป็นท่านก็ได้ ลองดูว่าท่านมีลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวยแบบนี้หรือไม่ ถ้ามีแล้วก็ใช่เลย ท่านอาจเป็นคนรวยคนต่อไป 10 ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวย ที่จะทำให้ท่านเป็นคนรวยชั่วข้ามคืน ใครที่เคยมีแบบนี้ มีลางสังหรณ์แบบนี้ รถชนก่อนวันหวยออก เริ่มจากลางบอกเหตุอย่างแรก น่าจะเรื่องที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว นั่นคือการที่เราได้รับอุบัติเหตุหรืออาจจะโดนรถเฉี่ยวชนก่อนวันหวยออกค่ะ สิ่งแรกที่เราจะลุ้นเลยก็คือเลขทะเบียนรถค่ะ ไม่ว่าจะเลขทะเบียนรถของเราหรือเลขทะเบียนรถของคู่กรณี ว่ากันว่าการซื้อหวยหลังเจออุบัติเหตุเนี่ยเป็นเหมือนการฟาดเคราะห์ อาจจะโชคดีได้รับทรัพย์ก็เป็นได้นะคะ 2. ไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่ อีกหนึ่งลางสังหรณ์บอกว่าถูกหวยที่เราเคยได้ยินกันมาบ่อยๆ ก็คือเรื่องของการที่ไม่ตั้งใจที่จะซื้อลอตเตอรี่นั่นเองค่ะ แบบว่าแกล้งๆซื้อค่ะ แกล้งหยิบเลขโดยที่ไม่ตั้งใจ หรืออาจจะให้คนขายช่วยหยิบให้ บอกเลยว่าเทคนิคนี้คนซื้อหวยถูกหวยกันมาแล้วนักต่อนักค่ะ เพราะงั้นคนที่จะรวยอย่ารอช้า ให้แม่ค้าหยิบหวยให้เลยค่ะ และต่อมานะคะ 3. ฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวยต่อมาก็คือความฝัน การที่เราฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมากๆ ใครรู้ตัวว่าเคยฝันแบบนี้ก็เตรียมซื้อลอตเตอรี่ได้เลยค่ะ โบราณท่านว่าการฝันแบบนี้นอกจากจะนำพาโชคลาภมาให้แล้ว ยังเชื่อกันว่าจะมีเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิต คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง โชคดีโชคลาภจะบังเกิด เชื่อกันว่าเลขมงคล เมื่อฝันเห็นพระจะมีเลขดังนี้ค่ะ 06 41 85 891 529 และ 950 ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นความฝันว่าได้จับอุจจาระ ลางบอกเหตุนี้เคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆ โบราณเชื่อว่าคนที่ฝันว่าได้จับอุจจาระเนี่ย ถูกหวยกันมาเยอะแล้วค่ะ ยิ่งฝันว่าจับอุจจาระแล้วล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกแล้วด้วยนั้น บอกเลยว่าแววเป็นเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ เชื่อกันว่าถ้าฝันว่าได้จับอุจจาระเนี่ยจะได้ลาภก้อนโตจากการเสี่ยงโชคค่ะ เรียกได้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวค่ะ ใครที่เคยได้ฝันแบบนี้อยู่ แนะนำซื้อเลขที่ชื่นชอบ หรือเลขที่ใกล้ตัวไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ฝันว่าได้อุ้มเด็ก อีกหนึ่งลางบอกเหตุก่อนวันถูกหวย ที่ว่ากันว่าฝันว่าได้อุ้มเด็กเนี่ยจะถูกหวยรวยไปอีก แถมมีคนที่ฝันแบบนี้แล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อีกด้วยก็มีมาแล้วนะคะ โบราณเชื่อกันว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กนั้นจะมีโชคลาภทางการเงิน จะมีคนนำโชคลาภหรือสิ่งที่หวังไว้ว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยจะสมตามใจปรารถนา บอกเลยว่าฝันแบบนี้มีลุ้นเลยค่ะ ต่อมาคือฝันเห็นโลงศพค่ะ ใครที่เคยฝันเห็นโลงศพก่อนวันหวยออก บอกเลยว่าฝันเห็นโลงศพไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ทุกท่าน โบราณท่านว่าเป็นลางบอกเหตุก่อนวันหวยออกที่ดีเลยค่ะ มีคนฝันแบบนี้แล้วได้ถูกหวยรางวัลใหญ่ก็มีมาแล้วนะคะ นอกจากมีลุ้นเรื่องหวยแล้ว การที่ฝันเห็นโลงศพนั้น โบราณเขาว่ากันว่าจะได้รับข่าวดี หรือมีเรื่องดีเกิดขึ้นในหน้าที่การงานก็เป็นได้ค่ะ นับว่าเป็นการฝันถึงโลงศพ แต่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ต่อมาเจองูหรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถค่ะ โบราณเชื่อว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลางบอกเหตุที่ทุกคนต้องเคยเจอค่ะ ไม่ว่าจะเห็นงูเอยหรือตัวเงินตัวทองที่ผ่านหน้ารถของเราไป ใครเห็นแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจ เผลอไปเหยียบเขานะ ลางสังหรณ์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็เคยได้เจอมา ไม่ว่าจะเคยเห็นในข่าว หรือคนใกล้ตัวก็เคยได้โชคได้ลาภจากเหตุการณ์นี้เหมือนกันค่ะ โชคมาแล้ว มีเลขในใจ เลขใกล้ๆตัว ก็ลุ้นกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ มีจุดสีแดงที่นิ้วนาง หลายคนอาจไม่เคยสังเกตเรื่องนี้ หรือเพิ่งเคยได้ยินเรื่องนี้ แต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ถ้าอยากถูกหวยต้องตรวจสอบดู เมื่อใกล้วันหวยออกแล้วให้สังเกตที่มือตัวเองให้ดีเลยค่ะ ใครที่สังเกตเห็นจุดสีแดง สีแดงอมชมพูที่บริเวณใต้นิ้วนาง ตรงเนินนิ้วนาง หรือบริเวณฝ่ามือ มีจุดสีแดงในวันหวยออก โบราณท่านเชื่อว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนโต ใครที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็มีลุ้นถูกหวยกันค่ะ ต่อมานะคะคือมีผึ้งมาทำรังที่บ้านค่ะ อีกหนึ่งลางบอกเหตุที่เชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะรวยคือการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั่นเองค่ะ โบราณว่ากันว่าการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั้น หมายถึงการนำโชคลาภมาให้ เอาความร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้านด้วยค่ะ ส่วนใครที่เจอกับลางบอกเหตุนี้อยู่ บอกเลยว่าเลขที่บ้านต้องมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ งวดนี้มาแน่นอน มีลุ้นอย่างแน่นอนค่ะ และต่อมานะคะคือ ตากระตุกค่ะ เรื่องนี้อาจเคยได้ยินอยู่บ่อยครั้ง กับลางบอกเหตุเรื่องของตากระตุกค่ะ หรือที่เราเคยได้ยินโบราณว่า ขวาร้ายซ้ายดีนั่นเอง บอกเลยว่าลางสังหรณ์เรื่องนี้ก็แม่นไม่แพ้เรื่องอื่นค่ะ ถ้าเรารู้ตัวว่าตาเริ่มกระตุกในวันที่หวยออกนะคะ ก็อาจจะมีสิ่งที่ดีตามมาก็เป็นได้ค่ะ ในวันที่หวยออก ลองมองหาเลขที่ใช่ เลขในใจแล้วเอามาลุ้นกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับลางสังหรณ์ก่อนหวยออก แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะทุกคน จะจริงหรือไม่จริงอย่างไร อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ ส่วนใครที่อยากรวย อยากเป็นคนที่ถูกหวยกับเขาบ้าง ก็อย่าลืมสังเกตลางบอกเหตุทั้ง 10 ข้อนี้นะคะ ใครที่มีสักหนึ่งข้อในนี้ แนะนำให้รีบซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะ รางวัลใหญ่อาจจะเป็นเราก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะโชคดีก็ต้องสร้างความโชคดี สร้างกุศลผลบุญ สะสมกันไป โบราณท่านว่าบุญไม่เคยทำ จะให้เทวดาที่ไหนมาช่วย เราเริ่มสร้างและสะสมแต้มบุญกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ คิวของท่านอาจจะมาเร็วขึ้น ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ